หากคุณต้องการจิวเวลรี่ชิ้นงานสวยราคาส่งจากทางร้าน ซาร่า จิวเวลรี่ ก็สามารถกดติดตามและกดกระดิ่งได้ตรงนี้เลยค่ะ เพื่อให้คุณได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากเราเสมอ
หากท่านต้องการทับทิมพม่าสีท็อปนะคะ ชิ้นนี้เป็นคำตอบของคุณได้เลย เพราะว่าสีนี้เป็นสีแดงอมชมพูสีท็อปสุดในเฉดแดงอมชมพูนะคะ มาในราคาเพียง หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาทเท่านั้นเป็นราคาส่งค่ะ เรือนทองยิงเปอร์เซ็นต์มาได้ถึง เจ็ดสิบห้าจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ น้ำหนักชั่งรวม สามจุดหนึ่งสาม กรัม ไซส์แหวน ห้าสิบหก ถ้าหากไซส์ ห้าสิบหก ใหญ่ไปสำหรับคุณสามารถแจ้งรับซิลิโคนลดไซส์แหวนได้โดยที่คุณไม่ต้องไปเสียเงินและเสียทองลดไซส์นะคะ ใส่ซิลิโคนลดไซส์แหวนได้เลยแล้วเรายังใส่ได้กับหลายๆคนในบ้านด้วยสมาชิกในบ้านไม่ว่าจะเป็นลูกสาวหลานสาวน้องสาวพี่สาวนะคะ ก็สามารถใช้กันได้ด้วยนะคะ ด้วยการใช้ซิลิโคนลดไซส์แหวนนี้มีประโยชน์จริงๆค่ะ แล้วก็ชิ้นนี้เพชรแท้เหลี่ยมเกสรเกรดสวยเลยนะคะ เม็ดละประมาณหนึ่งตังค่ะ ยี่สิบสี่ เม็ดรวมเป็น ยี่สิบสี่ ตังค่ะ ชิ้นงานโอบหน้านิ้วนะคะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดแปด เซนค่ะ เม็ดพลอยนะคะ ส่วนเม็ดพลอยอยู่ที่ประมาณ สี่ มิลโดยประมาณค่ะ เป็นทรงไข่ ความยาวอยู่ที่ประมาณครึ่งเซน เพชรสวยพลอยสวย ตัวเรือนสวยสะอาดสะอ้านค่ะ ทุกอย่างคือเหมือนมือหนึ่งมากๆเลย ชิ้นนี้นะคะในตลาดเขาเอ่อขายกันอยู่นะคะที่เกือบๆจะหมื่นแปดนะคะ เกือบๆจะหมื่นแปด ชิ้นนี้เป็นราคาส่งค่ะ ไซส์แหวน ห้าสิบหก พลอยสีแดงอมชมพูเข้ม มาพร้อมใบเซิร์น Natural Ruby ก็คือทับทิมแท้ธรรมชาติ Vivid Pinkish Red แดงอมชมพูเข้มนะคะ แล้วก็เป็นพลอยพม่าที่สำคัญเผาเก่าด้วยค่ะ เผาเก่านะคะ พลอยเผาเก่าเก็บได้เก็บเลยค่ะ ท่านใดชอบเฉดสีนี้นะคะ หวานหวานแบบนี้สีชมพูน้ำหวานเลย ตัวท็อปของพม่าในเฉดสีนี้เลยทักนะคะ แหวนมาคีเขียวส่องนะคะ แน่นไปด้วยเพชรเลยค่ะ หน้าปูพรมไปด้วยเพชรไร้ช่องว่างกันเลยทีเดียวนะคะ เพชรเพียบๆค่ะ แล้วก็ได้พลอยเขียวส่องเผาเก่าอีกด้วยนะคะ คุณจะเห็นนะคะว่าจะมีเหลือบน้ำเงินน้ำเงินอยู่ด้วยเวลานาเคลื่อนไหว อันนี้คือเขียวส่องจันทร์หรือมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่ามรกตจันทร์ค่ะ ชิ้นนี้มาในราคาเพียง สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ เรือนทองยิงเปอร์เซ็นต์มาได้ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ น้ำหนักตัวเรือนดีนะคะ เจ็ดจุดห้าสี่ กรัมเลยทีเดียวค่ะ ไซส์แหวน ห้าสิบแปด ถ้า ห้าสิบแปด ใหญ่ไปแจ้ง ขอรับซิลิโคนลดไซส์แหวนได้เช่นเดียวกัน ไม่ต้องไปตัดตัวเรือนนะคะ ให้เสียเงินเสียทองนะ เพชรแท้เหลี่ยมเกสรค่ะ รวมทั้งหมดโดยประมาณ เจ็ดสิบหก ตังนะคะ เผาเก่าเม็ดนี้สวยงามมากๆ จะมีเหลือบน้ำเงินอยู่บ้าง เราพอจะเห็นกันนะคะ ดูหน้ากว้างและก็ความยาวของแหวนค่ะ ความยาวของแหวนนี่ สอง เซนนิดๆ สองจุดหนึ่ง เซนค่ะ หน้ากว้างอยู่ที่ประมาณเกือบๆ หนึ่งจุดห้า เซน ชิ้นนี้ใส่แล้วสวยสง่า สวยสง่ามากๆนะคะ ตัวเรือนไม่บางเลยค่ะ เพราะว่าน้ำหนักทอง เจ็ดจุดห้าสี่ กรัมเลยทีเดียว ก้านคุณเห็นไหมคะ หนาๆเลย ก้านหนาๆเลยค่ะ ทับทิมสวย ทับทิมอย่างสวย เพชรสวยด้วยนะคะ เพชรเกสร น้ำโดยประมาณ เก้าสิบเจ็ด ค่ะ เกสรมีไซส์ประมาณ สอง และ สาม ตัง แต่ว่าตีราคาที่ สอง ตังทั้งหมดเลยนะคะ สวยมากๆ และเพชรส่องให้แล้วนะ สวยกริบ พลอยสวยกริบ ไม่มีแตกบิ่นร้าว เรามาซูมดูงานใกล้ๆเลยค่ะ ชิ้นงานเป็นชิ้นงานราคาส่งนะคะ พลอยสวย เพชรสวย ตัวเรือนหนา องค์ประกอบครบเลยนะ องค์ประกอบความงามครบเลย แล้วเดี๋ยวนะใส่ให้คุณดูนะคะ ไซส์ห้าสิบแปด คุณจะใส่นิ้วกลางก็ได้ นิ้วนาง นิ้วนางน่าจะไม่เหมาะกับมาคี นิ้วกลางจะเหมาะ แล้วก็นิ้วชี้ได้ เรามาเช็ดหน้าพลอยหน่อย ปึ๊บ นี่โห วิ้งมากๆนะคะ เพชรปูพรมส่งให้เขียวส่องเด่นขึ้นมาอีก สวยสง่าต้องชิ้นนี้เลยค่ะ ทักมานะคะ ดอกพิกุลเป็นสัญลักษณ์ของความหวาน เรียบร้อย หน้าทนุถนอมละมุนละไมนะคะ ช่วยขับให้ใบหน้าของเราดูหวานขึ้นค่ะ ดอกพิกุลเพชรดอกนี้ ช่วยขับให้ใบหน้าสาวๆหวานขึ้นได้เยอะเลยนะคะ มาในราคาเพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ เรือนทอง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักชั่งรวม สามจุดสองแปด กรัม เพชรแท้เหลี่ยมเกสรทั้งหมดนะคะ โดยรวมแล้วประมาณ สี่สิบห้า ตังค่ะ เพชรนะคะ ตกเม็ดละประมาณ สาม ตังนิดๆ มีเพชรอยู่ทั้งหมด สิบสี่ ตัง น้ำโดยประมาณ เก้าสิบเจ็ด เพชรสวยสะอาดไฟดีค่ะ เรามาซูมดูชิ้นงานใกล้ๆกันนะคะ ตรวจความเรียบร้อยเช็คความงามค่ะ เพชรคุณดูนะคะ โอ้โห cutting ดีมากๆเลย cutting สวยคมไฟดี แล้วก็เนื้อในสะอาดนะ เท่าที่ส่องมาก็คือกริป กริปค่ะ หันหน้าหันข้างคือเป๊ะหมด ต่อมาเรามาดูแป้นและก้านนะคะ แป้นและก้านสวยสะอาด ประหนึ่งงานมือหนึ่งเลยแต่เราไม่ต้องจ่ายค่าแรง ค่าแรงจุดจุดนี้หายไปเราไม่ต้องจ่ายนะคะ ในราคามือสองเนี่ยค่าแรงหายวับนะคะ เพราะฉะนั้นทางร้านเราก็คือเน้นงานมือสองไร้ค่าแรงที่สวยแล้วก็เหมือนกับใช้งานน้อยมาก แทบจะไม่ได้ใช้งาน อันนั้นเราจะคัดแบบนั้นมาให้นะคะ คุณดูค่ะ โห น่ารักมากเลยอ่ะ เพิ่มความหวานให้ใบหน้านะคะ ถ้าหากเราอยากมีใบหน้าหวานๆ วันไหนแบบ อยากหวาน อยากเป็นสาวหวานนะคะ ปึ๊บ นี่เลย เจ็ดมิลค่ะ หน้าดอกนี้ หน้าดอกไม้ดอกนี้ก็คือ เจ็ดมิล คุณจะเห็นว่าเม็ดกลางจะใหญ่กว่าหน่อยหนึ่งนะคะ กับบริวาร ที่สำคัญก็คือ cutting เพชรเลิศนะคะ ไฟดีมากมาก ท่านใดต้องการเปลี่ยนแปลงใบหน้าให้เป็นสาวหวาน ใช้ต่างหูคู่นี้ได้เลยนะคะ นี้มองผิวเผินหน้าตาจะคล้ายกับต่างหูพิกุลค่ะ แต่เขาคือต่างหูดอกแก้วนะคะ เพราะว่าเม็ดกลางของเขาจะใหญ่แตกต่างจากบริวารไปเยอะค่ะ สวย สวย สวยแบบผู้ใหญ่หน่อยนะคะ ชิ้นนี้นะ จะสวยแบบผู้ใหญ่ใส่สง่านะคะ ดูแล้วแบบว่าเสริมบุคลิกค่ะ เห็นไหมคะ เม็ดกลางจะใหญ่ค่ะ เม็ดกลางจะประมาณ สิบห้า ตังค์นะคะ ชิ้นนี้มาในราคาส่งเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท เรือนทองยิงเปอร์เซ็นต์มาได้ที่ เจ็ดสิบหกจุดเจ็ดเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ น้ำหนักชั่งรวม สองจุดหกหก กรัมค่ะ คุณจะสังเกตเห็นว่าเพชรสวยมากๆเลย และบริวารเม็ดละประมาณ สอง ตังค์นะคะ สองข้างรวม สิบหก เม็ดเป็น สามสิบสอง ตังค์ค่ะ ทั้งหมดนี้เพชรรวมโดยประมาณ หกสิบสอง ตังค์เลย น้ำโดยประมาณ เก้าสิบ เจ็ด ดอกแก้ว ไม่ค่อยได้เจอนะคะที่เม็ดกลางจะใหญ่แบบใหญ่กว่าบริวารเยอะเลยนะคะ เม็ดละประมาณ สิบห้า ตังค์เลยทีเดียวค่ะ เรามาดูไซส์ดอกแก้วดอกนี้ว่าอยู่ที่ไซส์ไหนนะคะ ไซส์ดอกแก้วดอกนี้อยู่ที่เกือบเกือบจะแปดมิลนะคะ เกือบเกือบจะแปดมิลค่ะ ต่อมาเรามาดูก้านและแป้นนะคะ สะอาด สวย ความยาวก้านค่ะ ใส่ได้ทุกคน หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ หนึ่งจุดหนึ่ง เซน เพชรสวย เพชรสวยมากๆเลย นี่ น้ำด้วยประมาณ เก้าสิบเจ็ด เพชรขาวๆเลยค่ะ นะคะ แปลกนะคะ เป็นงานแปลกนะ ท่านใดที่มีต่างหูดอกไม้ ลายนี้กระจุกแบบนี้ยังไม่เจอนะคะ เป็นดอกแก้วแบบนี้ยังไม่เจอ ยังไม่มี ก็แนะนำเลยค่ะ เพราะว่าเป็นเพชรสวยทรงสวย เพิ่มความเก๋แล้วก็เพิ่มความหวานได้มาก แล้วก็เพิ่มความมีสง่าราศีได้เยอะเลย ชิ้นนี้คือดูออกเลยถ้าว่าคนที่ชอบแต่งตัวเครื่องประดับนะคะ เขาจะอ่านคุณออกเลยว่าคุณเป็นคนที่มีสไตล์การแต่งตัวที่เลิศเลยค่ะ สนใจทักมาได้เลยนะคะ
ขั้นตอนการสั่งซื้อเป็นเจ้าของได้ง่ายๆ ขั้นตอนที่หนึ่ง ติดต่อทางร้านผ่าน ไลน์ หรือโทรเบอร์ ขั้นตอนที่สอง ลูกค้าแจ้งเบอร์สินค้าและวันที่ที่ลงคลิป ขั้นตอนที่สาม ทางร้านสรุปยอดและส่งยอดให้ลูกค้า ขั้นตอนที่สี่ ลูกค้าโอนเงิน ส่งสลิปที่อยู่และเบอร์โทรของตนเอง ขั้นตอนที่ห้า ทางร้านจะส่งระบบ อี เอ็ม เอส ไปรษณีย์ไทย ลูกค้าสามารถรอรับสินค้าได้ที่บ้าน สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกัน หากมีคำถามเพิ่มเติมสามารถทักมาถามได้ตลอด ทักมาคุยกันเยอะๆนะคะ รอคุณเสมอค่ะ